สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับแทนนะครับ วันนี้ได้แอปพลิเคชันมาใหม่ เขาบอกว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอ่านข้อความให้สำหรับคนตาบอดโดยไม่ต้องถ่ายรูปเลยนะครับ แอปนี้ชื่อแอปว่า Envision AI นี่โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะเปิดเข้าไปให้ดู อันนี้เปิดลิงก์กับกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเลือกไปที่การอ่านข้อความโดยตรง อันนี้เดี๋ยวลองทดลองจากซองยาของคุณแม่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวกล้องให้ดูชัดๆนะครับ ว่ามันจะอ่านว่าอะไร นี่เดี๋ยวผมส่องไปปึ๊บ
ยวดราใบโพธิจองไม้ ราใบโพธิ25% Y9
เนี่ยครับ
หุ้นส่วน จำกัด เขียวตราใบสระโอ เครื่องหมาย ตราใบโพธิซีสระอาตราใน จบญาตราใบโพทสระอิการัน
นี่มันอ่านได้หมดเลย
หอยอวตราหุ้นส่วน จำกัดวเครื่องหมายตราใบโพธิ
เดี๋ยวล องด้านหลังบ้างนะครับ ว่ามันจะอ่านว่าอะไร
ใบโพทสระอิการัน ญาตรัง
เนี่ยครับ
จบญาตราใบโพทสระอิการันทาทั่วหกหมู่คงรักพัฒนา มาตราใบโพ ของห้างขายมาตราใบโพโอนใน กระหายน้ำ ใช้ตัดเชือดลายน้ำดอกไม้เทศ หรือน้ำดอกมะลิ ขนาดรับประทาน บประทานครั้งละ 7-90 เม็ดอบประทานครั้งละ 1-4 เม็ด ถึง 3 ครั้ง รับประทานได้ทุกเวลา 52%บอทนอ ประกอบด้วยตัวยาสำคัญ
นี่ความ
ในยา 4084กรดประกอบด้วย
อันนี้เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ
ยาเขียว
ด้วยความเจ๋งของมันก็คือมันสามารถอ่านข้อความได้หมดเลยจากตัวซองยาเมื่อกี้นะครับผมนั่นก็หมายถึงว่าสามารถออกอ่านในซองจดหมายก็ได้อ่านใบปะหน้าอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับ แต่อันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ทดลองใช้ได้ฟรีแค่ 14 วัน ถ้าใครจะได้ตัวเต็มก็ลองไปหาซื้อเอาใน App Store นะครับผม ก็เป็นการรีวิวสั้นๆ เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่ค่อนข้างที่จะโอเคเลยทีเดียวสำหรับผู้พิการทางการมองเห็นนะครับ ใครสนใจก็ลองไปโหลดดูได้ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย